เน็ตมือถือมีจำกัด เราสามารถดูวิดีโอใน TikTok แบบที่มันประหยัดเน็ตได้นะครับ ให้ใช้วิธีการตามนี้เลย ขั้นแรกนะครับให้กดเข้าไปที่แอป TikTok จากนั้นนะครับให้มากดปุ่มโปรไฟล์ทางด้านขวาล่างตรงนี้เลย ต่อไปให้มากดขีดสามขีด จากนั้นให้กดเมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ในหน้าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จนเจอเมนูฟีเจอร์ประหยัดอินเทอร์เน็ต ถ้าเจอเมนูนี้แล้วนะครับ ให้กดเข้าไปเลย โอเคครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆสามารถเปิดฟีเจอร์ประหยัดอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับกดเปิดฟีเจอร์ประหยัดอินเทอร์เน็ตก็จะช่วยลดการใช้ข้อมูล เมื่อเพื่อนๆใช้อินเทอร์เน็ตมือถือ โดยที่วิดีโอที่เพื่อนๆรับชมใน TikTok นะครับอาจจะลดคุณภาพความชัดลงมานิดนึง และอาจจะโหลดนานกว่าเดิมนิดนึง แต่สิ่งที่เพื่อนๆได้ก็คือเราจะดู TikTok แบบประหยัดอินเทอร์เน็ตมือถือมากขึ้นเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับปรับเปลี่ยนไปใช้ Wi-Fi มันก็จะคงคุณภาพวิดีโอที่สูงเหมือนเดิม รวมไปถึงการดาวน์โหลดวิดีโอด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับใช้อินเทอร์เน็ตมือถือที่จำกัด และอยากจะรับชมคอนเทนต์ดู TikTok แบบประหยัดเน็ตมากขึ้น ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ